สวัสดีค่ะน้ำมินนะคะภัสริยาค่ะ ก็วันนี้เข้ามารับคำปรึกษากับคุณหมอนะคะ เรื่องแบบว่ามินมีความกังวลเกี่ยวกับตรงปากมินเนี่ยเคยฉีดฟิลเลอร์มาเมื่อประมาณ น่าจะประมาณปีกว่าๆได้แล้ว ตอนนี้ก็คือฟิลเลอร์เริ่มสลายแล้ว แล้วเป็นว่าปากบนเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กกว่าปากล่างค่อนข้างมากค่ะ เวลายิ้มอย่างนี้ปากบนก็คือแทบจะไม่เห็นแล้ว วันนี้ก็เลยแบบว่ามาปรึกษาคุณหมอดูค่ะ
ค่ะสำหรับปัญหาในเคสนี้นะคะที่เราได้ประเมินเนี่ยก็คือคนไข้อยากได้ลักษณะปากที่มี volume มากขึ้นนะคะโดยสำหรับการแก้ไขนะคะหมอก็จะเลือกฟิลเลอร์เนี่ยที่เหมาะกับการใช้สำหรับช่วงริมฝีปากได้รูปทรงแล้วก็ยังสามารถแก้ในส่วนของตัว crack lips นะคะหรือว่าริมฝีปากที่แตกเนี่ยให้มันดูอิ่มฟูแล้วก็ดูชุ่มชื้นได้ด้วยนอกจากนี้นะคะ support บริเวณตรงช่วงมุมปากแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความยาวคางด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือหลังจากมิ้นฉีดฟิลเลอร์ปากเสร็จทันทีนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าปากบนนี้มี volume ขึ้นแล้วปากก็ดูอวบอิ่มขึ้นจากตอนแรกที่นอกจากปากข้างบนมินเล็กเราก็ไม่ค่อยมี volume แล้วเนี่ยตรงขอบปากก็คือแบบมีความแห้งแตกเป็นขุยด้วยค่ะ หลังจากฉีดสารเติมเต็มแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าปากดูอวบอิ่มอิ่มน้ำขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็พอมินยื่นเล็บให้คุณหมอนะคะ คุณหมอก็ไม่ได้แบบว่าฉีดตามเล็บเป๊ะๆแต่ว่าคุณหมอจะประเมินจากรูปหน้าเราก่อนเพื่อให้ได้ทรงปากที่เข้ากับหน้าเราที่สุด แล้วก็ดูสวยที่สุดด้วยค่ะ คุณหมอมือเบามากไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือว่าอะไรเลยค่ะ ทางคลินิกก็คือสะอาดมากๆ แล้วก็พี่ๆพนักงานบริการดีมากๆเลยค่ะ คือดูแลทุกอย่างทุกย่างก้าวอย่างนี้เลยค่ะ ประทับใจมากๆค่ะ